ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับน.ส.พ.NITIRUT ONLINE ทีมงานโจกซอยผมออสพลีครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ระหว่างถนนตัดใหม่นะครับอยู่แถวระหว่างย่านชานเมืองนะครับก็ส่วนใหญ่เนี่ยที่ผมผ่านมาเนี่ยตามชานเมืองต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่มักจะมี คน จำนวนหนึ่งนะครับที่ว่ามักง่ายนะครับนำเอาขยะมูลฝอยต่างๆนะที่ไม่ได้ใช้แล้วนำมาทิ้ง ระหว่างริมฟุตบาทนะครับก็จะทิ้งเรี่ยราดเต็มไปหมดอย่างเช่นวัสดุก่อสร้างที่ว่านำวัสดุก่อสร้างที่ว่าเหลือใช้แล้วที่ว่า ซ่อมแซมตึกอาคารต่างๆเนี่ย พอถึงเวลาทิ้งก็นำมาทิ้งระหว่าง ริมฟุตบาทนะครับหรือขยะมูลฝอยต่างๆนะครับก็ จะนำมาทิ้งไว้ระหว่างข้างทางนะครับทำให้เป็น ภาระของทางเจ้าหน้าที่แต่ละเขตต่างๆนะครับก็ อยากจะฝากบอกพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับก็ถ้าเกิดสิ่งของที่ไม่ใช้แล้วควรจะไปทิ้งในที่ ที่มีพนักงานเก็บนะครับไม่ควรนำมาทิ้งระหว่างริมฟุตบาทแบบนี้นะครับทำให้ สกปรกนะครับและทำให้เป็นภาระของสังคมนะครับก็ฝากบอกพี่ๆน้องๆเพื่อนๆเลยครับไม่ควรทำลักษณะแบบนี้นะครับเพราะว่า อย่างเช่นที่ผมเห็นเนี่ย เอาขยะมูลฝอยต่างๆมั่งเศษไม้ที่เหลือมั่งพัสดุก่อสร้างต่างๆเนี่ยมาทิ้งบริเวณ ขอบฟุตบาทแล้วก็ข้างๆเนี่ยเป็นรั้วบ้านคนเนี่ยก็ทำให้รั้วเขาจะเสียหายได้นะครับ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะเอามาทิ้ง เห็นว่าเวลาไม่มี ทางเจ้าหน้าที่เขตต่างๆไม่เห็นก็จะนำมาทิ้งช่วงระหว่างค่ำคืนหรือไม่ก็ช่วงกลางวันที่ว่า ไม่ค่อยตรงที่เปี่ยวแบบไม่ค่อยมีคนสัญจรผ่านไปมาก็จะนำเอาขยะมูลฝอยต่างๆเนี่ยมาทิ้งทำให้รก นะครับทำให้ชาวบ้านเนี่ยเดือดร้อนส่งกลิ่นเหม็น ก็อยากบอกด้วยนะครับก็คนเรา ไม่ควรทำลักษณะแบบนี้ครับเอาไปทิ้งตรงที่มีเจ้าพนักงานเก็บนะครับเขาก็ได้เอานำไปทิ้งที่อื่น นะครับ ผมขับเลยมาอีกนิดนึงนะครับก็ยังมาเจออีกนะครับนี่ก็จะเป็น ขยะมูลฝอยนะครับที่นำแอบเอามาทิ้งนะครับจน ลุกลามเข้าไปในพื้นที่ของ ชาวบ้านส่วนบุคคลนะครับเพราะว่า เขากั้นรั้วไว้นะครับจนละลาย ทลาย เนี่ยเข้าไปอย่างเงี้ย นะครับ เห็นไหมครับเขามีรั้วอยู่ ก็ เทเข้าไปยันทั้งนั้นในนะครับ นี่คือความมักง่ายของ คนนะครับที่ ใช้เสร็จแล้ว นำมาทิ้ง นะครับ ให้เป็นภาระของสังคมนะครับ นี่นะครับ ครับแล้วเราก็ไม่ควรที่จะทำอะไรให้เป็นภาระของสังคมนะครับ ให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนนะครับ บางครั้งเนี่ยอาจจะส่งกลิ่นเหม็น หรือว่าอาจจะทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนนะครับ เราควรที่จะทิ้งให้มัน ในที่ที่มีเจ้าพนักงานมาเก็บนะครับ ไม่ควรมาทิ้งไว้ลักษณะแบบนี้นะครับ ช่วงนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับว่าผมจะไปลงพื้นที่ที่ไหนและนำข้อมูลข่าวสารอะไรมาฝาก สวัสดีครับ